สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะเป็นทีม Teaching ของห้องเรียนพิเศษ SMC ค่ะ
ครูดาค่ะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์
ครูเดือนค่ะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ครูกิฟต์ค่ะสอนวิชา coding ค่ะ
ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนจะได้เรียนทั้งหมด 5 ชั่วโมงค่ะ จะแบ่งเป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐาน 3 ชั่วโมง และวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม 2 ชั่วโมงค่ะ ในส่วนของรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ จะมีการจัดการเรียนการสอนผ่านกิจกรรม STEM นะคะ ซึ่งจะช่วยฝึกให้นักเรียนนะคะ มีทักษะการคิด การวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การสร้างสรรค์ และช่วยให้เด็กๆทำงานอย่างเป็นระบบค่ะ
และในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จะเรียนรู้ด้วยกัน 7 ชั่วโมงค่ะ จะเป็นในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน 5 ชั่วโมง ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 2 ชั่วโมงค่ะ และในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะใช้การเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ โดยใช้ iPad นะคะ เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอน และก็เรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะ ก็คือรูปทรงเรขาคณิตประยุกต์ และคณิตคิดเร็วค่ะ
สำหรับวิชา coding นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งหมด 2 ชั่วโมง โดยการจัดการเรียนรู้รูปแบบ robotic class ทั้งนี้นักเรียนจะได้รู้จักโครงสร้างส่วนประกอบ ออกแบบหุ่นยนต์ และเขียนคำสั่งควบคุมหุ่นยนต์ตามที่เราต้องการได้ โดยใช้ชุด MRT 3 และ Microbit เป็นสื่อการเรียนรู้ทั้งหมดนี้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงคำนวณค่ะ
และที่สำคัญนักเรียนห้องเรียนพิเศษ SMC จะได้มีการเข้าร่วมค่ายวิทยาศาสตร์กับนักเรียนชั้นป .5 ค่ายคณิตศาสตร์กับนักเรียนชั้นป .3 รวมถึงได้มีการเชิญวิทยากรจากภายนอก มาอบรมนักเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วยค่ะ
สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ได้มีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ 3 วิชา เป็นโปรเจกต์ Tanti Smart Farm ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น
ไปชม
ไปชมกันเลยค่ะ การที่เราไปวัดพื้นที่จริงมาแล้วสำหรับฟาร์มไก่ของเราและเราจะออกแบบ
วันนี้ได้ไข่เบอร์1 2ฟองครับ อันนี้ได้ไข่เบอร์44ฟองครับ วันนี้ได้ไข่รวมทั้งหมด16ฟองครับ 1 กิโลกรัม 5 ขีด
ซึ่งอันนี้คืออะไรเอ่ย ติดครับติดนะคะทีนี้อยาก
ติดอยู่ใน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่นำไฟฟ้า
มีอะไรคะ มีมอเตอร์ กดลงไปเลยน้ำอัตโนมัติกันโดยการติดตั้งแล้วมีแท่งมอเตอร์ทำงานไหม ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเสียบอะไรมอเตอร์
จากการเรียนรู้ผ่านโครงการ Tanti Smart Farm ทำให้เราได้รู้ว่า ได้เรียนรู้วัฏจักรพืชและวัฏจักรสัตว์ครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวัดความยาวและการวัดน้ำหนักครับ
และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมและระบบรดน้ำอัตโนมัติครับ
ปีการศึกษาถัดไปพวกเราจะมีโปรเจกต์อะไรคอยติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย